สวัสดีครับ ผมนาย Moragot Chumpia นักศึกษาป.บัณฑิตวิชาชีพครู วันนี้จะมานำเสนอเว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่ง ที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาของทางโรงเรียน ที่มีชื่อว่า Writeable มาดูกันนะครับ เว็บไซต์เว็บไซต์นี้เป็นแพลตฟอร์มการเขียนดิจิตอลสำหรับห้องเรียนที่สร้างขึ้น ที่ให้นักเรียนได้มีส่วนร่วมในการเขียน โดยมีครูและชุมชนคอยให้ความช่วยเหลือนักเรียนให้เติบโตได้ผ่านการเขียนทั้งหมดในเว็บไซต์นี้ โดยทำให้นักเรียนได้เกิดการเรียนรู้ที่เติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว และเพิ่มโอกาสให้นักเรียนได้ค้นคว้าสิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ ผ่านทางเทคโนโลยีทางคอมพิวเตอร์นะครับ มาดูลักษณะเด่นของเว็บไซต์นี้นะครับ เว็บไซต์นี้ นักเรียนสามารถอยากเขียนในสิ่งที่เขียนลงไปได้ เช่นเขียนหาแรงบันดาลใจ ความคิดสร้างสรรค์ในการเขียน ทำให้การเขียนของพวกเขาดีขึ้น มีการเขียนสนุก แบ่งปันงานเขียนของพวกเขาให้นักเรียนคนอื่นได้เข้ามาอ่าน และสามารถพูดคุยโต้ตอบกันได้ในผลงานของนักเรียนในแต่ละคน และสิ่งที่ครูสามารถทำได้บนเว็บไซต์นี้ก็คือ การรับนักเรียนเข้ามาเขียนในเว็บไซต์ สนับสนุนกระบวนการเขียน ให้ข้อเสนอแนะเกี่ยวกับการเขียนแก่นักเรียน เป็นแนวทางในการใช้งานร่วมกันของการเขียนของนักเรียนแต่ละคน เชื่อมต่อกับครูอื่นๆในการเขียนนักเรียน ให้นักเรียนได้มีส่วนร่วมในการเขียนและมีประสิทธิภาพมากขึ้น ในส่วนการลงทะเบียนนักเรียน นักเรียนสามารถคลิกลงทะเบียนได้ในบัญชีของ Google Apps สำหรับการศึกษา โดยมีครูเป็นผู้กำหนดรหัสผ่านสำหรับให้นักเรียนได้เข้ามาในแต่ละกลุ่มละกลุ่มนะครับ ในส่วนของโรงเรียนและชุมชน หากโรงเรียนใดต้องการใช้บริการของเว็บไซต์นี้อย่างเต็มรูปแบบ จะต้องดำเนินการค่าใช้จ่ายก็คือ 2 เหรียญต่อนักเรียน 1 คน เพราะจะทำให้นักเรียนสามารถเขียนผลงานของตัวเองได้อย่างไม่มีขีดจำกัด และเป็นการสร้างสรรค์ให้นักเรียนสามารถค้นคว้าสิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ โดยโรงเรียนสามารถนำข้อมูลของนักเรียนมาบริหารจัดการต่อไป และเผยแพร่ออกสู่ชุมชน โดยข้อมูลนั้นนักเรียนสามารถส่งต่อไปยังใครก็ได้ ทั้งเป็นเพื่อนนักเรียนด้วยกัน หรือส่งไปให้ชุมชน เพื่อที่จะเป็นผลงานของตัวเอง นักเรียนสามารถแชร์ผลงานของตัวเอง ให้ผู้อื่นได้มาเยี่ยมชมและติดตามผลงานได้ โดยผลงานของนักเรียนทั้งหมดนั้น ทางโรงเรียนจะเป็นผู้จัดเก็บข้อมูลทั้งหมด รวมไปถึงข้อมูลต่างๆ ที่เป็นประโยชน์แก่นักในส่วนของค่าบริการ หากคุณครูต้องการใช้กับนักเรียนกลุ่มหนึ่งที่มีนักเรียนไม่เกิน 40 คน สามารถใช้งานเว็บไซต์นี้ได้ฟรี โดยที่มีข้อจำกัดในบางส่วน แต่หากใช้กับนักเรียน 40 คนเหมือนกัน แต่ข้อจำกัดเริ่มหายไป จะมีค่าบริการเยอะขึ้นเยอะขึ้นตามลำดับ ถ้าโรงเรียนต้องการนำเว็บไซต์นี้มาใช้กับนักเรียนทั้งหมด จะเสียค่าบริการ 2 เหรียญต่อนักเรียน 1 คนต่อ 1 ปี โดยไม่มีข้อจำกัดใดๆทั้งสิ้น ในส่วนของไอเดียนี้จะมีหัวข้ออยู่หลากหลาย ให้นักเรียนแต่ละคนที่สนใจ มาเลือกหัวข้อที่ตัวเองชอบ แล้วมาเขียนบรรยายตามความรู้สึกของตัวเอง เช่น ในหัวข้อนี้ก็คือหัวข้อที่เขาถามว่ามันคือศิลปะใช่หรือไม่
Is this art or is this vandalism? Here to decide.
เมื่อนักเรียนดูรูปแล้ว หากต้องการเขียนบรรยายอะไรก็เขียนไปในช่องนี้ อีกอันนึง ตัวอย่างเช่น เป็นภาพบรรยากาศในโรงเรียนที่เขาถามว่าให้เราเขียนบรรยาย 5 อย่างที่เกี่ยวกับครูของเราที่เราชอบ
What are 5 things you would like your teacher to know about you?
หากนักเรียนสนใจเรื่องไหนก็มาเขียนบรรยายในใต้ช่องนี้ที่เป็น Write About ซึ่งไอเดียนี้มันจะมีออกมาเรื่อยๆ ไม่จำกัด จะมีอยู่เยอะมากนะครับ เป็นหลายหัวข้อ ต่อไปมาดูในส่วนของโพสต์ต่างๆ ที่นักเรียนสามารถทำได้ ก็คือจะมีคอมเมนต์ของแต่ละคนให้นักเรียนได้ติดตามหรือว่ามาอ่านแล้วโต้ตอบซึ่งกันและกัน และจะมีส่วนของกลุ่ม ซึ่งยังมีกลุ่มต่างๆ ก็แล้วแต่นักเรียนที่สนใจมากดเข้าร่วมเพื่อติดตามข่าวสารแต่ละกลุ่มนั้น มาดูในส่วนของการลงทะเบียน หากเป็นผู้เรียนจะต้องได้รับโค้ดจากครูก่อนถึงจะเข้ามาในเว็บไซต์นี้ได้ เพื่อที่จะเขียนผลงานของตัวเองนะครับ อันนี้จะเป็นเขียนโค้ดที่ครูเขาบอกมาให้สำหรับการลงทะเบียนของครูนะครับ ก็จะมีแบบฟอร์มให้กรอกดังข้างต้นนะครับ แล้วก็สามารถสร้าง account ของตัวเองได้ หรือช่องทางแรกก็คือ ถ้าครูคนใดมี G+ สามารถล็อกอินโดยผ่านทาง G+ ได้เลยนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของการล็อกอินของครูนะครับ ในที่นี้ผมขอใช้ G+ นะครับ นี่คือการล็อกอินของสำหรับครูผู้ใช้นะครับ ก็จะมีแบบฟอร์ม มีช่องให้เลือกอยู่หลายช่อง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นช่องของ เนื้อหาวิชา ช่องของการบริหารจัดการนักเรียน ช่องของแกลเลอรี่ไอเดียหรือว่าโพสต์ต่างๆที่เราโพสต์นะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของ นักเรียนก่อนนะครับ เมื่อเราบอกโค้ดให้นักเรียนเข้ามาแล้ว จะทำให้ นักเรียนสามารถเข้ามาในกลุ่มของครูแต่ละคนได้ ซึ่ง จะมีประวัตินักเรียนที่เข้ามาหาครู แอดมาหาครูของแต่ละคนนะครับ อันนี้สมมุติว่ามีอยู่ประมาณ 11 คน โดยนักเรียนทั้ง 11 คนนี้สามารถเข้ามาพูดคุยกับครู หรือส่งผลงานให้ครูตรวจสอบ หรือขอคำแนะนำสำหรับผลงานนั้นๆได้ อีกทั้ง คุณครูสามารถเขียนโพสต์ส่งให้แก่นักเรียนในกลุ่มของตัวเอง เพื่อที่จะให้นักเรียนเข้ามาสอบถามหรือตอบถามแบบสอบถามนั้น เช่น โพสต์นี้นะครับ เป็นเรื่องของคณิตศาสตร์ เช่นถามว่า ให้หาค่า 3 ลบกับลบ 5 มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ก็มีช้อยให้เลือก ซึ่งนักเรียนแต่ละคนสามารถเข้ามาดู และสามารถตอบคำถามใต้ล่างข้างล่างนี้ได้นะครับ ที่เป็นช่องคอมเมนต์ หรือแม้กระทั่งคุณครูจะให้นักเรียนเข้ามา ดูในส่วนของไอเดีย แล้วให้นักเรียนเลือก ในส่วนของไอเดียนะครับ และให้นักเรียนเลือก 1 ไอเดียหรือ 2 ไอเดีย เพื่อเขียนตอบแล้วส่งเข้ามาให้กับครูเพื่ออ่านข้อมูลของนักเรียนได้นะครับ เป็นอันว่า เว็บไซต์นี้ส่วนใหญ่ จะทำให้นักเรียนได้รับความรู้ในการเขียน สามารถเขียนผลงานของตัวเองได้ตามจินตนาการของตัวโดยไม่มีที่สิ้นสุด นักเรียนจะรู้สึกสนุกไปกับงานเขียน ทำให้ฝึกสมอง ฝึกการคิดไปในตัว อีกทั้งยังมีผลงานเป็นของตัวเอง เป็นที่ประทับใจภูมิใจในตนเองอีกด้วย เว็บไซต์นี้จึงมีประโยชน์อย่างมากแก่นักเรียนยุคใหม่ ที่เกิดมาพร้อมกับเทคโนโลยีต่างๆ ที่ก้าวขึ้นมามีบทบาทสำคัญในชีวิตมนุษย์มากขึ้น สำหรับวันนี้ผมขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ